สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์บุคคลที่มีบุคลิกภาพที่ดี ก็คือคุณยาสุมินโคสุนะครับ ก็ ให้คุณยาสุมินนะครับพูดถึงประวัติส่วนตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อยาสุมินนะคะ ชื่อเล่นชื่อยีน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ พื้นเพเป็นคนจังหวัดเชียงราย ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ อ่าวุฒิการศึกษาสูงสุดจะเป็น ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะคะ แล้วก็ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพค่ะ ส่วนนิสัยส่วนตัวนะคะ ถ้าพูดถึงข้อดีคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกประมาณหนึ่งค่ะ ส่วนข้อเสียเป็นคนที่ใจร้อนอ่ามักจะ พูดก่อน คิดค่ะ
ค่ะสำหรับพี่คือการมีบุคลิกภาพที่ดีอะค่ะคือมองตัวเองยังไงคะแล้วก็มีทัศนคติในการดำเนินชีวิตยังไงบ้างคะ
มองตัวเองยังไง คิดว่าตัวเองเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วค่ะพร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ คิดว่าตัวเอง ยังไม่เก่งแล้วก็ยังมีอะไรที่ ต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ ส่วนทัศนคติทัศนคติคือเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าดีมากหรือว่าเลวร้ายจ๋า เป็นคนมองโลกแบบกลางๆอะค่ะแล้วประมาณนี้ค่ะ
พี่ยินมีการพัฒนาตนเองอย่างไรครับถึงทำให้มีบุคลิกภาพที่ดีได้ครับ
อืมพัฒนาตัวเองยังไงคิดว่าเราต้องรู้จักข้อดีและข้อเสียของตัวเองก่อนค่ะ ข้อดีก็ก็รักษาไว้ข้อเสียเราก็พยายามพัฒนาค่ะคิดว่าเราน่าจะรู้ตัวเองดีที่สุดแล้วก็บางทีข้อไหนที่ว่าเราเราเรามีเกินหรือว่าเรามั่นใจในตัวเองเกินไปอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามจะลดน้อยลง ค่ะ
ค่ะแล้วเออมีวิธีการจัดการกับปัญหาอุปสรรคอะค่ะ หรือว่าความเครียดอะค่ะที่แบบว่าในการดำเนินชีวิตยังไงบ้างอะค่ะ
ก็ ส่วนมากถ้าเป็นเครียดเกี่ยวกับ อ่า คนหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็คือจะพยายามทำความเข้าใจหรือประมาณว่าอ๋อเขาคงเป็นอย่างนี้นะเขาคง คิดแบบนี้นะแล้วก็พยายามมองแง่ดีของเขาเพื่อลบล้าง ข้อเสียของเขาอะค่ะเพราะว่าคิดว่าทุกคนมีข้อดีข้อเสียแล้วอีกอย่างหนึ่งสถานการณ์ความเครียดถ้าในชีวิตประจำวันก็บางทีก็ ยอมรับว่าโอเคมันก็ไม่มีอะไรดีไปหมดทุกอย่างแล้วก็คงไม่ได้มีอะไรแย่ไปแบบระยะยาวก็ปรับตัวกับมันอยู่กับมันให้ได้ค่ะ
ค่ะแล้วจะอยากอยากจะให้คุณยีนนะคะช่วยแนะนำข้อคิดที่ดีอะค่ะในการมีบุคลิกภาพที่ดีอะค่ะว่าแบบควรทำยังไงบ้าง
ข้อคิด อ่าส่วนตัวคิดว่า ทุกคนนะคะฝึกได้แล้วคิดว่าคนคนแบบว่าที่มีจิตปกติอยู่แล้ว ต้องรู้ข้อดีข้อเสียของตัวเองแต่เขาคือเราต้องยอมรับข้อเสียของตัวเองก่อน ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างอันอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลคือคิดว่าบุคลิกภาพ ที่มันเห็นได้แบบครั้งแรกเลยคือจากภายนอกก่อนนะคะเช่นกิริยามารยาทการวางตัวการแต่งตัวในสถานที่ที่เหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นคือสิ่งที่ที่เราต้องทำให้ให้ดีก่อนเพราะว่าบางคนคือเห็นคือเห็นตรงนั้นก่อน ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะและนี่ก็เป็นเอ่อข้อคิดดีๆนะคะจากบุคคลตัวอย่างที่มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะที่เราได้สัมภาษณ์ในวันนี้ถ้ายังไงก็ขอบคุณคุณยินมากเลยนะคะที่ให้คำแนะนำดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ และผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดีท่านถัดไปที่เราจะไปสัมภาษณ์กันนะครับ ก็คือร้อยโทประจันพลวงดนตรีนะครับ หรือหมวดไม้นะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับ อาจจะเคยเห็นหน้าหมวดไม้กันมาบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าหมวดไม้นะครับ มีผลงานการแสดงในวงการบันเทิงมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรดำเนินรายการนะครับ เป็นวิทยากร แสดง เอ็ม วี นะครับ แสดงละครซิทคอมต่างๆนะครับ งั้นเราไปทำความรู้จักกับหมวดไม้กันเลยครับ
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยาก
เพียงเสียงของเธอเรียกบอกรักเพ้อถึงเธอผู้เดียว กดอารมณ์จนทนไม่ไหวใจมันวิววาง ไม่เจอคงขาดใจ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับก็สวัสดีครับ ผมหมวดไม้ครับร้อยโทประจันพลวงดนตรีครับผม ก็ ถ้าถามประวัติเนาะใช่ไหมครับก็จริงๆแล้วผมเป็นอาจารย์ครับเป็นอาจารย์สอน การแสดงแล้วก็สอนพิธีกรครับผมโดยที่ สอนมาแล้วประมาณ สิบเอ็ดปีครับ นับเฉพาะในส่วนที่สอนบุคลิกภาพนะครับก็จะมีโครงการโครงการหนึ่งครับเป็นโครงการของเครือโรงพยาบาลกรุงเทพและพญาไทนะครับซึ่งจะเป็นการเอาสองโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเอาพยาบาลที่สวยที่สุด บุคลิกภาพดีที่สุดนะครับมารวมกันได้ประมาณสักเกือบห้าสิบคน นะครับชื่อว่าโครงการ จี ไฟว์ The Idol นะครับก็ตัวผมเองก็มีโอกาสได้ไปเป็นอ่า Head Coach หรือว่าคนที่สอนอบรมบุคลิกภาพนะครับ หลักที่นั่นครับอยู่ประมาณเกือบเกือบปีเลยนะครับแล้วก็คัดจนกระทั่งได้นะครับพยาบาลที่ว่ากันว่ามารยาทดีที่สุดแล้วก็ สวยที่สุดโดยประมาณนั้นนะครับได้มาทั้งหมดสิบสองคนครับผมก็นั่นก็คือผลงานผมเอง ก็สามารถค้นได้นะครับไป search คำว่าโครงการ จี ไฟว์ The Idol ครับก็จะเจอนะครับผม อันนี้ถ้าพูดถึงบุคลิกภาพนะ
ค่ะแล้วหมวดหมายคิดว่าการมีบุคลิกภาพที่ดีอะค่ะคือมองตัวเองยังไงแล้วก็มีทัศนคติที่ดีในการดำเนินชีวิตยังไงบ้างค่ะ
เอาเป็นทีละคำถามเนาะ ถ้าถามว่ามองตัวเองยังไงเหรอครับมองว่าตัวเองบุคลิกภาพดียังไงเหรอหรือว่าหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่กล้าตอบนะว่าตัวเองบุคลิกภาพดี หมายความว่าถ้าสมมติไม่มีใครชมว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยหมดไหมเนี่ย บุคลิกภาพดีมากเลยนะก็จะไม่มีใครบอกตัวเองมาว่าแบบเฮ้ยผมบุคลิกภาพดีนะไม่น่ามีใครพูดเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะถามว่าถ้าสมมติว่าแบบรู้สึกว่าตัวเองบุคลิกภาพดีไหมนะครับ คิดว่าตัวเองไม่แย่มากกว่าถ้าใช้คำนี้น่าจะน่าจะทำให้ไม่มีใครหมั่นไส้เนาะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วมีทัศนคติ
ก็คิดว่าคิดว่าไม่แย่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ทัศนคติในการดำเนินชีวิตยังไง
จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ ด้วยความที่เราเป็นครูครับเราก็เลยจะมีคำคมแล้วก็แล้วก็เหมือน เหมือนนิยามของการใช้ชีวิตนะครับเต็มไปหมดเลย แต่ว่าสิ่งประมาณสองสามอย่างที่ผมใช้อะนะนะครับก็คือจะมีเรื่องของโอกาส มีสำหรับคนที่พร้อม นะครับคราวนี้เนี่ย ถ้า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 ตีความหมายเนาะโอกาสมีสำหรับคนที่พร้อมก็หมายความว่า ถ้าเราได้รับโอกาส แต่ว่าเราไม่เก่งในด้านนั้นหรือเราไม่มีความสามารถในด้านนั้นพูดง่ายๆคือเราไม่พร้อมมาแหละ โอกาสนั้นก็จะหลุดมือไปใช่ไหมครับ โอเคคราวนี้ในทางกลับกันครับถ้าสมมติว่าบังเอิญเราได้โอกาสนั้น และตัวเราเองก็มีความสามารถนั้นด้วย แต่ไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ได้มีคนสองคนที่ได้ ใครจะชนะ ใครจะได้โอกาสนั้นไป คือคนที่พร้อมที่สุด คราวนี้ด้วยความที่เราเป็นคนไทยครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้เรา ได้เปรียบคนอื่น ก็คือการที่เรามีมารยาทที่ดีอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงบุคลิกภาพนะพูดถึงมารยาทก่อน คราวนี้มารยาทที่ดีคือยังไงบ้างครับก็ ไปลามาไหว้ถูกไหมครับ รู้สึก พูดง่ายๆพูดเพราะมีหางเสียงขอบคุณนะครับซึ่งของเนี้ยครับมันทำให้ พอเรามีมารยาทแล้วครับ สิ่งที่ยกตัวอย่างเช่นแบบคนไหว้สวยกับคนยกมือไหว้ธรรมดา
ตามมามันจะกลายเป็นบุคลิกภาพเอง
สวัสดีครับกับสวัสดีครับ เราสังเกตได้เลยว่าคนที่ไหว้สวยกว่า เขาก็จะบุคลิกภาพดีกว่าทันทีเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็ถือคติว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ใช่ตัวเลือกคนเดียว เราทำยังไงให้เราชนะคนอื่นต่างหาก ผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าเรามีทั้งมารยาทสัมมาคารวะนะครับแล้วเรามีในเรื่องของบุคลิกภาพที่ดี มันน่าจะได้เปรียบคนอื่นมากๆเลยในเมื่อเรามีทุกอย่างคล้ายๆกันอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าบุคลิกภาพสัมมาคารวะพวกนี้มันสอนไม่ค่อยได้นะ มันสอนไม่ค่อยได้เพราะว่าหลายๆคนเป็นตัวเองด้วยด้วยความที่เป็นเด็กสมัยนี้ครับแต่หลายคนรู้สึกว่าแบบการที่เป็นตัวเองมันเท่อะ ซึ่งจริงๆมันก็จริงครับการที่เราเป็นตัวเองมันเท่มันก็จริงแต่ว่า บางอย่างหรือสังคมไทยอ่ะ เขายังไม่ยอมรับความเท่แบบนั้นต่างหาก เรายังมีผู้ใหญ่อยู่นะครับตัดไปที่แบบ นายกไม่ใช่เด็กอายุยี่สิบปลายๆอย่างเงี้ยก็น่าจะยังไม่มีทางที่จะสามารถเป็นตัวเองได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าให้แนะนำจริงๆก็ โอเคก็ประมาณนี้ครับก็ ก็เลยเลยอยากจะบอกเฉยๆว่าถ้าสมมติว่าในแง่ของแบบเราจะใช้ เราจะใช้บุคลิกภาพอย่างไรอย่างเงี้ยครับก็ อาจจะต้องเป็นเรื่องของบรรยากาศและก็สภาพแวดล้อมมากกว่า เพราะถ้าสมมติว่าเรา เราใช้มันเป็นหรือว่าเรารู้ว่าจังหวะเนี้ยเราเราควรทำตัวแบบเนี้ยแค่นั้นก็คือบุคลิกภาพดีมากแล้วนะครับ นึกออกใช่ไหมอย่างสมมติว่าถ้าในห้องเป็นห้องที่แบบว่าสนุกสนานกันหมดเลยครับแล้วเราทำตัวนิ่งๆอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเราจะบอกบุคลิกภาพดีมาก
อ่าหมวดไม้มีการพัฒนาตนเองอย่างไรจนทำให้มีบุคลิกภาพที่ดีได้
อันนี้ต้องใช้คำว่า เพราะว่าเราเรามีโอกาสได้ทำงานหลายแบบนะครับคือถ้าถ้าถ้าถามประวัติอีกทีนึงเคยส่งไปให้น้องนิดแล้วครับแต่ว่าไม่ได้พูดเพราะว่ารู้สึกถ้าพูดมากหรือว่าพูดเยอะมันดูดูอวยตัวเองนะไม่ไม่ค่อยเหมาะแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยทำทำหลายอาชีพมากเลยถ้าไม่นับเป็นทหารนะครับ ผมมีทั้งอาชีพพิธีกรนะครับอาชีพครูสอนการแสดง นะครับอาชีพวิทยากรนะครับ เจ้าของธุรกิจ เจ้าของบริษัททีมบิลดิ้งเนี่ยครับ คือทำเยอะมากเลยซึ่งสิ่งที่มันได้กลับมาจากการที่เราทำอะไรเยอะๆเนี่ยครับมันทำให้เรารู้ ว่า คนเรามีหลายประเภทมากๆเลยแล้วก็ทุกประเภทอ่ะเขาก็จะยอมรับอะไรที่มันต่างกันออกไป คราวนี้ถ้าสมมติถามผมว่าผมฝึกฝนมันยังไง ผมทำตัวไม่ดีมาก่อนทั้งนั้นแหละครับผมมั่นใจว่าทุกคนเคยเคยทำอะไรพลาดมาก่อนแล้วพอเราได้รับบทเรียนนั้นอ่ะเราก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเอง ซึ่งก็จริงครับผมก็เคยทำตัวนิสัยไม่ดีใส่ผู้ใหญ่ เคยไม่ยกมือไหว้ผู้ใหญ่เพราะเรารู้สึกว่าเขาไม่น่าเคารพอ่ะทำไมต้องไหว้วะ ผมว่าเคยหลายๆคนเป็น แต่กลายเป็นว่าการที่เราไม่ไหว้คนคนหนึ่งอะครับ คนอื่นที่เขาอยู่รอบๆอ่ะเขากลับมองว่าเราไม่มีมารยาท ทั้งที่เปล่าเว้ยผมไม่ไหว้เขาคนเดียวนะเว้ยนึกออกไหม แต่ใช่คนอื่นเขาจัดเราไปแล้วเขาเขาตัดสินว่าเราเป็นคนไม่ดีไปแล้วเพราะเขาเห็นช็อตนั้นอย่างเงี้ยครับ มันทำให้ผมถามว่าแล้วผมพัฒนายังไงมันกลายว่าผมเริ่มจากการที่เราเราไปอยู่ในสังคมหลายๆสังคม ไปอยู่กับคนหลายๆคนไปอยู่กับคนหลายๆกลุ่ม แล้วเราลองเอาตัวรอดให้ได้จากกลุ่มนั้นๆสิ นั่นคือการฝึกฝนที่ดีที่สุดครับดีกว่าอ่านหนังสือ เหมือนเหมือนที่เขาบอกครับปฏิบัติมันดีกว่าทฤษฎีเสมออยู่แล้วล่ะ นะครับก็ถ้าถามว่าผมฝึกฝนยังไงก็คือฝึกฝนด้วยการไปเข้าสังคมเยอะๆไปไปเรียนรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดในสังคมนั้นๆเนี่ยครับแล้วเราจะเก่งขึ้นเอง ครับ
ค่ะแล้วเวลาที่หมวดไหมอะค่ะเจอกับปัญหาอุปสรรคหรือว่าความเครียดอะค่ะในการดำเนินชีวิต ไม่ทราบว่าจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาหรือว่าอุปสรรคพวกนี้ยังไงบ้างอะคะ
จริงๆแล้วผม ที่จริงอยากแนะนำนะใช้คำนี้แล้วกันเพราะเพราะตัวผมเองใช้เองใช่ไหมครับแต่ว่า พอเรา ใช้จนเป็น skill เนาะคือเราถ้าเราทำซ้ำอะไรหลายๆอย่างครับเราทำซ้ำบ่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็น skill นะแต่ถ้าเราทำแล้วเราทำได้เนี่ยมันจะเป็นความสามารถ ไม่รู้เข้าเข้าใจใช่ไหมคิดว่าคงเข้าใจเนาะนะครับโอเคคราวนี้ถามผมว่าทุกครั้งที่เราเจออุปสรรคหรือเจออะไรบางอย่างเราเราจะแก้ไขปัญหามันยังไงผมจะมีสองคำครับทุกคนคงเคยได้ยินคำว่าช่างแม่งเนาะ ช่างแม่งใช่ไหมครับ ทุกทุกคนเป็นครับแล้วทุกคนเข้าใจว่าอันเนี้ยคำพูดเนี้ยมันเป็นคำพูดที่เจ๋งที่สุดละ เพราะเราสามารถตัดทุกอย่างทิ้งได้ แต่เชื่อไหมครับว่าการที่เราช่างแม่งอ่ะมันการที่เราเอาคำหรือความคิดที่เราช่างแม่งอยู่อ่ะ เราโยนลงพื้นครับ สุดท้ายเราก็เดินสุดท้ายแล้ววันหนึ่งอ่ะเราจะเดินเตะมันอยู่ดี เพราะฉะนั้นการช่างแม่งอ่ะมันจะไม่ใช่คำตอบที่ถูก แต่ถามว่าผมใช้ชีวิตยังไงผมใช้คำว่ายอมรับ
อืม
คราวนี้วิธีการแก้ปัญหาในการใช้ชีวิตนะครับ บางอย่างเราต้องรู้ว่าโลกใบนี้มันไม่ยุติธรรม แล้วก็บางอย่างเราไม่จำเป็นต้องชนะเสมอไป เพราะฉะนั้นการที่เราแพ้คนที่ยอมรับได้มันเป็นเรื่องปกติ แต่เราแพ้ในคนที่ยอมรับไม่ได้ วิธีแก้ก็คือเราแค่ยอมรับมันครับว่าเราแพ้วันเนี้ย ไม่จำเป็นต้องไปหาข้ออ้างไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวเจอครั้งหน้านะว่าชนะแน่ไม่จำเป็น แค่ยอมรับมาให้ได้ว่าเราแพ้ แล้วหลายๆอย่างในชีวิตมันจะดีขึ้นเอง ก็น่าจะตอบคำถามนี้ได้ว่า เรามีทัศนคติยังไงกับการใช้ชีวิตหรือว่าพัฒนามันยังไงก็ประมาณนี้ครับบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าแพ้ได้ก็แพ้ อะไรที่มันไม่ควรแพ้แล้วมันแพ้ก็ยอมรับซะว่าเราแพ้ ประมาณนี้ครับ
และคืออยากจะให้หมวดไม้ค่ะช่วยแนะนำ ข้อคิดในการมีบุคลิกภาพที่ดีอะค่ะว่าเราควรจะทำประมาณไหนอะไรเงี้ย
อืมอันดับแรกเนาะก็ต้องอยู่ที่สภาพแวดล้อมครับ เหมือนที่เคยแนะนำไปแหละถ้าสมมติว่า เรา เรายกมือไหว้เพราะเราเป็นคนไทยถูกไหมครับ การที่เรายกมือไหว้เพราะเราเป็นคนไทยแล้วเราเจอคนไทยแล้วเรายกมือไหว้มันกลายเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีนะ เรายืนตัวตรงเรายกมือเราไหว้สวยอย่างเงี้ยครับมันคือบุคลิกภาพที่ดีถูกไหมครับ แต่บังเอิญเราไปอยู่เมืองนอก แล้ว ทุกคนเป็นฝรั่งหมดเลยไม่มีใครเป็นคนไทยสักคนเลยเราเป็นคนไทยคนเดียวอย่างเงี้ยครับทุกคน shake hand กันหมดเลยทุกคน shake hand กันหมดเลยแล้วเราไปยกมือไหว้ อย่างเงี้ยครับ มันก็ มันก็จะกลายเป็นคนเราแปลกเลย นึกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่า แล้วเราจะเราจะใช้หรือเราจะพัฒนาหรือว่าเราจะ แนะนำยังไงครับผมกล้าพูดว่าถ้าเรารู้จักสภาพแวดล้อมนั้นๆหรือถ้าเรา ถ้าเราเข้าใจสภาพแวดล้อมนั้นๆนะครับ แล้วเราปรับตัวมันได้เราปรับตัวเองได้ทำให้เราไม่แปลกแยก แค่นี้เราจะเป็นบุคลิกภาพที่ดีทันทีนะ สมมุตินะครับว่าเคยเคยได้ยินคำว่าคำว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามไหมครับ
เออ
เคยได้ยินเนาะหลิ่วตาเนี่ยจริงๆมันคือตาบอดนะอย่างเงี้ยหลิ่วตามันคือตาบอดคนจีนเขาเรียกว่าหลิ่ว หลิ่วที่แปลว่าบอดนะครับมันคือตาบอดอะไรจริงๆแล้วคราวนี้ถ้าสมมติว่าเราเดินเข้าไปในในเมืองคนตาบอดที่เขาหลิ่วตาหมดเลยอะ แล้วเราลืมตาสองตาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย บางทีสิ่งเนี้ย มันก็จะกลายเป็นเราแปลกทันที เหมือนเหมือนเราเข้าไปในเมืองคนหลังค่อมอะ แล้วเราหลังตรงอยู่คนเดียวอะครับคิดว่าเราจะกลายเป็นบุคลิกภาพที่ดีในสังคมนั้นไหม ในเมื่อทุกคนเขาหลังค่อมกันหมดเลยอะ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น
มันก็ดูแปลกแยกอะเนาะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้น ที่จะที่จะแนะนำจริงๆอ่ะการมีบุคลิกภาพที่ดีอ่ะไม่ได้แปลว่าเรามีแบบเดียวหรือเรามีโมเดลเดียวนะ บุคลิกภาพที่ดีคือยังไงหน้าตรงกำมือหลวมยืดอกอย่างเงี้ยครับสมมตินะหลังไม่ค่อมคอตรงมองตรงอย่างเงี้ยครับซึ่ง มันใช้ไม่ได้ยุคมันใช้ไม่ได้ในยุคนี้ครับ การที่เรามีบุคลิกภาพที่ดีกว่าคนอื่นน่ะ มันกลายเป็นเราแปลกนะ มันกลายเป็นเราเก๊กอ่ะ คือมันมันกลายเป็นดาบสองคมกับการที่เราทำตัวเป็นมาตรฐานอ่ะ เราอยากจะแนะนำว่า ถ้าถ้าคนอื่นเขาหลังค่อมกันเราก็หลังเราก็ควรจะหลังค่อมด้วยอ่ะ เพราะว่าที่นั่นเขาอาจจะกลายเป็นว่าหลังค่อมมีบุคลิกภาพที่ดีก็ได้อย่างเงี้ยครับ อาจจะเป็นอาจจะกลายเป็นคำนิยามที่สอนไม่ได้แล้วใช้ไม่ได้ด้วยซ้ำนะแต่ว่ามันใช้ในชีวิตจริงได้ครับ ก็อยู่ที่พวกเราแล้วกันนะว่าเราจะเอามันไปใช้ยังไง
จริงๆอ่ะคืออยากจะให้แชร์ประสบการณ์นะคะเพราะว่าเห็นบอกว่าเคยเป็นวิทยากร ในด้านของบุคลิกภาพใช่ไหมคะก็เลยอยากจะให้ช่วยแชร์ให้ฟังหน่อยอะค่ะว่ามันประมาณไหน
ครับ อือฮึ โอเคก็ ยกตัวอย่างในโครงการ จี ไฟว์ ดี Idol เลยแล้วกันเนาะด้วยความที่เขาเป็นผู้หญิงนึกออกไหมครับเป็นพยาบาล แต่คนสอนกลับเป็นผู้ชายอ่ะรู้สึกแปลกไหมในความเป็นจริงถูกไหม แปลกกันเนาะนะครับ คราวเนี้ย สิ่งที่ผม ไปสอนเขาอ่ะ แล้วผมบอกว่าทำไมผมเป็นผู้ชายแล้วผมถึงมาสอนผู้หญิงได้อ่ะ ถ้าเป็นคนปกติอ่ะเขาจะให้ผู้หญิงสอนผู้หญิงป่ะ ในความเป็นจริงถูกไหมครับ
อืม
ทุกคนพยักหน้าตามได้นะ
ค่ะ
เห็นด้วยเนี่ยนึงนะนะโอเค แต่เวลาที่ผมไปสอนนะครับผมจะชอบบอกว่า คุณกำลังบริการให้ใครต่างหาก ถ้าคุณบริการให้ผู้หญิงคุณบริการให้ผู้ชาย นะครับ สิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงต้องการอะไรอ่ะมันก็เป็นเรื่องของคุณเนี่ยแต่คุณรู้หรอว่าผู้ชายต้องการอะไร เห็นไหมครับถ้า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 มองดีๆนะผมจะพยายามสอนให้คนหลายๆคน หรือ หรือคนหลายๆอ่าหรือคนที่ผมสอนเนี่ยนะครับ เข้าใจการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมมากกว่าที่จะแบบมาสอนว่าอะไรถูกหรืออะไรผิดอ่ะ เพราะอย่างที่ผมบอกเลยว่าบางอย่างไม่ถูกสำหรับคนคนนี้ นึกออกใช่ไหมครับบางอย่างมันก็บางอย่างมันไม่ชอบสำหรับคนคนนี้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเราไปยึดเรามีกรอบว่าสิ่งนี้ถูกอ่ะ แล้วพอมันผิดขึ้นมาเราจะโทษใครได้ มันจะทำยังไงได้บ้างเนี่ยครับ ต้องโทษอาจารย์ที่สอนเหรอว่าแบบทำไมเขาสอนให้ผมยืนตรงอ่ะ แต่ถ้าผมยืนตรงที่นี่แล้วผมผิดอ่ะ อย่างเงี้ยครับ มันโทษใครไม่ได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าโอเค พยายามปรับตัวสภาพแวดล้อมมากกว่านะครับบางที คนประเภทนี้นะครับเขาชอบแบบนี้แล้วก็แค่ปรับตัวให้เป็นประเภทที่เขาชอบ แค่นั้นเราก็จะมีบุคลิกภาพที่ดีมีมารยาทที่ดีตามเขาเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยพยายามสอนหลายๆอย่างว่ามันต้องปรับสภาพแวดล้อมตามในสิ่งที่เราเห็นมากกว่า ไม่มีกรอบหรอกครับทุกวันนี้ทุกวันนี้เรากรอบใครก็ตามที่ตีกรอบว่าถูกหรือผิดอ่ะผมกลับมองว่านั่นคือการทำร้ายตัวเองแล้วก็ทำร้ายคนที่เราสอนมากๆเลย ประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณหมวดไม้มากๆเลยนะคะที่ช่วยแชร์ประสบการณ์แล้วก็ข้อคิดดีๆนะคะในการที่มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะให้กับพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ